สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam นะคะ วันนี้มาคุยกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ผลสำรวจดัชนีศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์ปีนี้ที่เปิดเผยล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Brand Finance จาก 121 ประเทศ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 41 ค่ะ หล่นจากอันดับ 35 เมื่อปี 2565 และอยู่ในอันดับ 3 ของอาเซียนค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์เป็นคำที่รัฐบาลและคนในสังคมไทยพูดกันมากในช่วงหลังๆนี้นะคะ คำนี้ยังไม่มีคำบัญญัติในภาษาไทยจากราชบัณฑิตยสภาค่ะ แอดก็ขอใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะคะ คำนี้นะคะเริ่มแรกมาจากแนวคิดของโจเซฟไนนักรัฐศาสตร์ชาวอเมริกัน เมื่อปีคศ 1990 ค่ะ หมายถึงศักยภาพในการโน้มน้าว การสร้างการมีส่วนร่วม การสร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างอิทธิพลต่อความคิด โดยไม่ใช้กำลัง อาศัยมิติ 3 ด้านค่ะ ด้านวัฒนธรรม ค่านิยมทางการเมือง และนโยบายต่างประเทศ แต่ละประเทศก็มีซอฟต์พาวเวอร์ของตนเองนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่โดดเด่นคือเรื่องวัฒนธรรม แนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันมีการวัดดัชนีซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละชาติจากหลายหน่วยงานค่ะ เช่นจาก Brand Finance และ Portland Communications ซึ่งทั้งสองมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงลอนดอนค่ะ ดัชนีที่เปิดเผยเมื่อเดือนมีนาคมเป็นการวัดโดย Brand Finance นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาการพัฒนาแบรนด์ระดับชาติ Brand Finance ก็เปิดเผยว่า ดัชนีที่วัดล่าสุดนะคะ เป็นการวัดอยู่ 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องภาพจำที่คนมีต่อชาตินั้นๆ ความมีชื่อเสียง และอิทธิพลของชาตินั้นๆ ในเวทีโลก แต่เป็นการวัดจากเสาหลัก 8 เรื่องด้วยกันนะคะ คือวัฒนธรรมและมรดก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเมืองการปกครอง ธุรกิจและการค้า สื่อและการสื่อสาร การศึกษาและวิทยาศาสตร์ ผู้คนและค่านิยม อนาคตที่ยั่งยืน และแต่ละเสาหลักนี้นะคะยังมีมิติย่อยลงไปอีกค่ะ เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกัน ไทยอยู่อันดับ 3 ค่ะ ได้คะแนน 44.3 คะแนน เพิ่มมาจากปีก่อน 3.9 แต้ม ในอันดับโลกอย่างที่ทราบนะคะ ไทยอยู่อันดับที่ 41 ในปีนี้ค่ะ ตกมาจากปีก่อนที่ได้อันดับ 35 เมื่อพิจารณาคะแนนจากมาตรวัดและเสาหลักด้านต่างๆ ไทยทำได้ดีเรื่องภาพจำกับชื่อเสียงนะคะ ได้คะแนนเกิน 6 เรื่องอิทธิพลก็ยังไม่ถือว่าแย่นะคะ แต่ที่ได้ต่ำกว่า 3 คือเรื่องการศึกษาและวิทยาศาสตร์ค่ะ Brand Finance พูดถึงประเทศไทยสั้นๆค่ะ บอกว่าภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวส่งผลให้คะแนนดีขึ้น แต่ว่าไทยยังสามารถพัฒนาได้อีก เพื่อยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของตน ในอาเซียนนะคะ อันดับ 1 คือสิงคโปร์ค่ะ ตามมาด้วยมาเลเซีย อันดับ 4 คืออินโดนีเซียที่อันดับโลกอยู่ที่ 45 ฟิลิปปินส์อันดับ 5 ในอาเซียนค่ะ และอันดับ 61 ในโลก เวียดนามอันดับ 6 และติดอันดับโลกที่ 69 กัมพูชาอันดับ 7 ในอาเซียน และอันดับ 105 ในโลก เมียนมาอันดับ 8 ในอาเซียน และอันดับ 113 ในโลก ลาวอันดับ 9 ในอาเซียน และ 117 ในโลก บรูไนไม่ได้รวมอยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้นะคะ ไปดู 10 อันดับแรกกันค่ะ อันดับแรกคือสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วยสหราชอาณาจักร เยอรมนี ญี่ปุ่น จีน ฝรั่งเศส แคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประเทศในเอเชียที่ติดท็อป 20 นะคะ มีเกาหลีใต้ค่ะ อันดับที่ 15 และซาอุดิอาระเบียอันดับที่ 19 ค่ะ ฝากกดไลค์และติดตามทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ